หวานบ่สดโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
นี่จ้า
เต็มกระตาเต็มกำละมังแล้วพี่น้อง หลายเติบนะครับอันนี้ก็ส่งข้ามจังหวัดนะครับ เบิ่งผักหวานปลาบ่หน่อยเลยเนาะผักหวานเนาะ เบิ่งนะ นี่ครับอำเภอโค้งกับมีหมอปลาผักหวานนะครับ กำลัง สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ชักร่องปลูกมันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาปลูกมันนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนก็ตกมาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ตกบักแห้งนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังชักเพิ่งชักได้3ร่องนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ3 โมงน้อยๆนะครับพี่น้อง ชักร่องนะครับ ชักร่องปลูกมันนะพี่น้อง ดินกำลังซุ่มพอดีนะครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานไปพร้อมแล้วก็เฮ็ด ไป รายได้รายปีไปน้ำคือปลูกมันสำปะหลังนะครับ เพื่อ ใช้จ่ายช่วงปลายปีนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมันสำปะหลังนะครับ อันนี้ก็มันเข้าไรนะครับเข้าไร อันนี้เป็นทีวีสาวนะครับ บรรยากาศนะครับแล้วจะเก็บบรรยากาศตอนปลูกให้พร้อมนะครับแล้วก็ตอนชักร่องพร้อมคือชักร่องนะครับ ระยะประมาณเกือบ200 เมตรนะครับ อันนั้นก็ถุงมันนะครับถุงเขียวขาวนี่คือถุงมันนะครับ ดินบางนี้เป็นปลูกแตงที่ดีครับเพราะว่าแตงมักดินทรายนะพี่น้องแต่ว่ากับปลูกมันมันก็มักดินทรายคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ข้างหน้าก็เป็นอ้อยครับ ดินซุ่มไม่ดีครับพี่น้องแล้วก็ดูมันก็สดๆเลยนะครับ ชักร่องกับชักกว้างเติบนะครับ น่าจะประมาณเมตร 20นะครับ แล้วก็ร่องใหญ่นะครับ นี่คือการชักร่องปลูกมันนะครับลูกร่องสูงนะครับ บางพื้นที่เพิ่นก็อาจจะว่าชักสูงคือบ้านจังบ้านของผมนะครับแต่ว่าบ้านของผมชอบไปชักแบบนี้นะครับเวลากู้ก็ถอนง่ายนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่รถถอนบางคนก็ใส่มือนะครับแต่ว่าผมก็ใส่มือเอานะพี่น้อง ครับ ร่องสูงดีนะครับ แล้วก็เฮ็ดร่องห่างเพราะว่า เวลาเขาเอาหญ้าเอายูนะครับ เขาก็ต้องเอารถไถนาแล่นเบิกแล่นโคบใส่รถไถนาเขาได้นะครับ เพราะว่าหน้าฝนได้วัชพืชหรือว่าหญ้ายูมันแห้งนะครับ นี่ก็คือการเฮ็ดเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเฮ็ด ปลูกมันสำปะหลังนะครับอันนี้เป็นพันธุ์เกษตรนะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ ผมบัดที่นี่ก็สิเป็นการชักร่อง มันนะครับปลูก มันสำปะหลังนะครับร่องสุดท้ายนะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การปลูกมันสำปะหลังน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นการเฮ็ดเกษตรอีกแนวนึงนะครับอันนี้ก็ร่องอีกร่องเดียวนะครับนี่ ชักอยู่ประมาณ ชักเรื่อยๆครับ นะครับร่องสุดท้ายนะครับบ่มีเศษเลยนะครับพี่น้อง ฝีมือขนาดพี่น้อง <laughs> บ่มีเศษเลยนะครับ นี่คือร่องสุดท้ายนะครับ ชักร่องสุดท้ายนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเบิ่งว่าเสียดบ่เสียดนะครับ การชักผมก็ชักมาจากกลางแล้วก็แล่นวนเอานะครับพี่น้อง ชักร่องสุดท้ายแล้ว ครับมาที่นี่ก็ชักเสร็จสับเรียบร้อยนะครับประมาณ9 ไร่นะครับ9 ไร่อันนี้ก็เป็นผานชักร่องนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคูโบต้า L50 นะครับ18นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ติดเครื่องยกมันผมนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ถอดออกไว้อยู่นะครับ อันนี้ที่เป็นแท่นเครื่องยกมันผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่มี มันให้ยกแล้วก็เลยว่าถอดไว้นะครับ แต่ว่าก็เอาผานดันมาใส่งานอยู่นะครับตอนนี้ ไว้ถ้าดันกันแท่หน้าดันนั่นดันนี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ พอจะ ยกร่องเสร็จมันพี่น้องผมก็จะได้ปลูกซอยกันนะครับเพิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ นี่นะครับสดๆนะครับดูมันดีนะครับ ซุ่มๆแบบนี้พี่น้องเขาก็เสียบ ปั๊บปึ๊บปึ๊บลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นหุ่น มันเดือน12นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมปลูกประมาณ30ไร่นะครับนี่แหละครับมันก็ที่เป็น เสียหญ้าเสียยุแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบางหันมันแรงโดนโพดครับบ่ได้กบปุ๋ยนะครับนี่ จักเสียวรถไถนาเขาได้บ่ได้ก็บ่รู้กันนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นมันอีก ที่มันแรงหันพี่น้องมันหัวจะถือฝนนะครับถือฝนพายุเขาหันเนี่ยครับ พายุเขาเมื่อคืนนี่ก็ตกนะครับ อันนี้ก็เป็นมัน ก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ ถ้าถือฝนแล้ว มันอาจจะ ซัดขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังที่ ปรุงยอดปรุงหยังใหม่นะครับนี่ อันนี้บ่แม่นเกษตรศาสตร์นะครับ ก็มีอยู่แปลงติดเถียงนาแล้วก็ ข้างโน้นอีกครับหลายๆคนถ้าได้ติดตามผมอาจจะเห็นนะครับตอนผมปลูกมันสำปะหลังนะครับพูดนะครับต้นไม้แห้งๆอยู่ทางพุ่นนะครับ อีกโน้นหนึ่งครับอันนี้ก็อีกโน้นหนึ่ง มีแต่ทีพี่สาวนะครับว่ามันทีผมนะครับอย่าว่าทีร้ายนะครับ <laughs> พี่สาวเพิ่นบ่อยู่ผมก็ต้องเฮ็ดนะครับ ดีกว่าเสาคนอื่นนะครับ ดีกว่าทิ้งโลกลางไว้ซื่อนะครับ แล้วนี่ก็ ฝนลงนะครับฝนลงสองเทียรายการเลยครับปลูกมันเลย มาไถหุดไว้ประมาณสามรอบแล้วครับ ประมาณ ปลูกมันนะครับดินทรายเหมาะแก่การปลูก นี่แหละครับ มันสำปะหลังนะครับ ถอนก็ง่ายนะครับ นี่ครับบ่มีร่องเศษนะครับพี่น้อง ขนาดบ่เคยชักยังฝีมือขนาดนี้นะครับ บ่แม่นบ่เคยชักหรอกครับชักหลาย หลายหลายแต่ว่าก็เป็นปีแรกนะครับที่ว่าผม ชักนะครับเพราะว่าผมกับหัวกลับมาจากต่างประเทศนะครับก็ได้ปีกว่านะครับ เกือบ2 ปีเลยพี่น้องแต่ว่ากับหัวตะมีรถไถนะครับ ห้วยโก้ขึ้นนางวะ นี่นะครับสวยงามนะครับชักร่องบ่มีเศษเลยนะครับ ร่องกว้างนะครับเมตรกว่านะครับเมตร20ก็คือสามารถรถไถนาน้อยเข้าไปเบิกได้เพราะว่าช่วงนี้วัชพืชมันแห้งนะครับ เขาก็ต้องเฮ็ดร่องกว้างๆใหญ่ๆไว้เพราะว่าหน้าฝนเนาะพี่น้องฝนมันตกดูบัดทีนี้ถ้ามันร่องน้อยมันก็สิเตี้ยลงไปหนานะครับเพราะว่า ดินมันพังลงเวลาเราฝนตกแม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฮ็ดร่องใหญ่ๆไว้นะครับแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนคือกันนะครับ ทางดินเหนียวเพิ่นอาจจะเฮ็ดร่องน้อยก็ได้นะครับแต่ว่าผมมันเป็นดินทรายผมต้องเฮ็ดร่องแบบนี้นะครับ เฮ็ดร่องแบบนี้หัวมันมันแฮ่งขยายไปได้ดีนะครับ หัวมันมันแฮ่งแตก ออกไปได้อย่างดีนะครับอันนี้คือ ประมาณ9 ไร่นะครับ เฮ็ดร่องห่างเฮ็ดร่องใหญ่นะครับ เวลาฝนตกมันก็สิได้ บ่ได้ร่องไว้ น้อยนะครับ แล้วก็การตกขี้นรกพร้อมนะครับหน้าฝนเราต้องเฮ็ดร่องจังซี่ครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปถ้าเราปลูกเสร็จแล้วมันก็ต้องเจอกับหน้าฝนนะครับ แล้วรุ่นนั้นก็สิได้ถอนออกช่วงหน้าฝนพอดีนะครับนั่น พอตันหน้าฝนไปปุ๊บเราก็จะได้ปลูกแปลงนั้นแทนนะครับหลังจากไปที่นี่ก็สิวนมาหาหน้าฝนพอถ้าฝนลงปุ๊บก็ถอนแปลงนี้นะครับ ก็มีสองรุ่นนะครับเป็นสองรุ่นนะครับ นี่ก็วิธีการปลูกนะครับ ปลูกเหย้าตาลงนะครับเอาตาขึ้นนะครับนี่ ตาคือหม่องที่มันที่แตกขึ้นมานะครับ ถ้าเอาตาหง่อมลงมันบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวพอสองไหลไปบุเป็นแต่แล้วว่าพอดบ่เหนียว บ่แล้วดิ <laughs> บ่คือดิ ฟังทางนี้แล้วอยู่ดิ เอาทางนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปลูกกลัวจะนั่งดูอะไรวะ อู้บ่ได้รับค่าแรงดิ โอ้คนใหญ่ประทัน โอ้ผ่านเลยวะ เป็นน้ำคนใหญ่นะครับบ่เป็นน้ำคนเสียบนะครับ <laughs> คนใหญ่เบิ่งครับหุ่นขนาดนะครับย่างก็สิบ่ไหวนะครับ ยังได้ขี้ดินทรายซะแล้วโอ้ย บ่อยากพากเลย <laughs> บ่แม่นหนังการ์ตูน <laughs> ไปได้ฉากร่องสวยงามบ่บ่มีเสียดจักร่องเลย <laughs> สุดยอด แล้วก็ยกขึ้นสูงนะพี่น้องครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่กันเนี่ยเนาะ เพราะว่าพื้นที่ของผมถ้าแม่นหน้าฝน ถ้าเฮาเฮ็ดร่องน้อยมันสิตกขี้นรกอย่างไวนะครับ ความเหม็นมันสิมาทันทีนะครับถ้าเฮาเฮ็ดร่องน้อยๆเตี้ยๆนะครับ แต่นี่ผมเฮ็ดเพื่อหน้าฝนนะครับผมก็เลยเฮ็ดร่องสูงๆไว้นะครับ การเฮ็ดมันก็ต้องวิเคราะห์นะช่วงฝนช่วงนั้นช่วงนี้พร้อมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์พื้นที่เฮาแต่ละหม่องแต่ละบ่อนพร้อมนะครับบางพื้นที่เพิ่นก็จงได้เป็นปี2ปีมันก็บ่ตกขี้นรกนะครับแต่ว่าของผมบ่ได้ดอกครับ พื้นที่ขี้ดินทรายเนาะถือฝนบ่ได้ครับซุ่มขนาดมันอุ้มน้ำอย่างดีนะครับขี้ดินทราย นี่นะครับ เป็นบรรยากาศในการ ยกร่องมันนะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วก็นี่ครับ ปลูกมันปลูกแคเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นการ เฮ็ดเกษตรอีกรูปแบบนึงนะครับสำหรับผู้ใดเฮ็ดเกษตรเชิงเดียวก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับแต่ว่าผมก็ ทั้งเกษตรผสมผสานผมก็เห็นนะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกมีปลูกผลไม้หลายอย่างหลายแนวแล้วก็ พื้นที่เฮาก็อ้ายของพี่มีเฮาก็ ผมก็มาเฮ็ดนะครับพอดีเฮาก็มีเครื่องทุ่นแรงอยู่นิดๆน้อยๆนะครับ ก็พอได้ลดรายจ่ายเฮานะครับแล้วก็ที่เฮาก็บ่ได้เช่าเนาะเพราะว่าที่พี่สาวผมก็เพิ่นก็ บ่อยู่จังซี่นะครับผมก็มาเฮ็ดนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเสือไว้ส่ำนี้ของผมสวัสดีครับ